ก็สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KKK Channel นะครับ วันนี้อากาศดีครับผมแดดออกแต่เช้าครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกโอ้ ก็ยังชั่วหน่อยครับผม ก็กะว่า จะออกไปเผาถ่านนะพอดีถ่านมันหมดนะ ถ่านหมดมา 4-5 วันแล้วครับผมไม่มีถ่านใช้ แก๊สก็หมดนะแต่เพิ่งไปเปลี่ยนแก๊สมานะแต่ว่า ช่วงนี้แก๊สแพงมากเลยครับผมทุกคน ถังหนึ่งเกือบ400แล้วครับ ก็ใช้แก๊สอย่างเดียวไม่ได้นะก็ต้องใช้แบบ เตาถ่านไปด้วยนะทุกคน ก็อันไหนประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะ ก็กะว่าจะออกไป เผาถ่านก็เดี๋ยวออกไปขนฟืนก่อนนะอันดับแรกใครจะเอาสูตรผมไปใช้นี่ก็ได้นะครับเป็นการเผาแบบ เผาถ่านแบบไร้ควันนะครับผม จะเผาแบบไม่มีควันนะ เป็นการเผาแบบใหม่นะก็คือจะใช้ ถัง200ลิตรนะเอามาทำเป็นเตา นะ ก็ ใครอยากเอาวิธีผมไปใช้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะบอก วิธีการทำเตานะ ง่ายๆนะไม่ยากนะ แล้วก็ขั้นตอน การเผานะแต่ขั้นตอนแรกยังขั้นตอนสุดท้ายเลยครับผม ไม่ยากนะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวทุกคนไปดูนะวิธีการเผาถ่านนะ อันดับแรกเดี๋ยวผมก็ต้องออกไปหาฟืนก่อน นะ ก่อนจะไปกันทุกคน ก็มาเก็บกิ่งไม้ตามข้างทางนะตามป่านะเยอะแยะนะ เพียบนะ ต้นไม้มันสูงเขาก็ตัดทิ้งไว้กองไว้ข้างในเพียบเลยนะแต่มันท่อนใหญ่ เราก็ต้องมาเลื่อยเอา ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปก็เอาไม้มาหั่นนะหั่น ทอนให้มันเป็นท่อนสั้นๆประมาณสัก2 คืบ2 คืบก็ได้3 คืบก็ได้นะก็ประมาณสัก2 คืบนะผม นะเพราะว่าถัง200 ลิตรมัน ไม่ใหญ่มากนะฮะก็คือ ก็จะเอาประมาณสัก2 คืบนะฮะ ก็อันนี้เป็นไม้ที่เราทอนไว้นะมี ก็มีอยู่หลายอย่างนะ มีทั้งไม้พะเลดนะมีทั้งไม้ ประดู่มีทั้งไม้ ยางนะปนกันเยอะแยะเลย ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เอา เข้าเตาเผาได้เลยครับทุกคน อันนี้เราก็ขนไม้ใส่รถเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ วิ่งเอาเข้าไปที่เตานะ เตาจะอยู่ในป่านะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับทุกคน อันนี้ก็คือเตานะทุกคนนะ ทำจากถัง200ลิตรนะ ก็ซื้อถัง200ลิตรมาถังละประมาณ180ถึง200บาทเนี่ยครับผม ก็พยายามหาถังที่มันมีฝานะมีฝาปิดแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัวครอบนะเป็นคลิปหนีบนะ เนี่ยแล้วก็ตัดถังมาอีกครึ่งนึงนะเอ้ย1 ใน 3นะ1 ใน 3นะ ประมาณนี้แหละสัก2 คืบนี่นะครับผม แล้วก็เจาะรูตรงกลางนะแต่ว่า ไม่ต้องเจาะรูใหญ่มากนะประมาณสักรูประมาณสัก10 ถึง 15 เซนก็ได้ครับแต่นี่มันโดนไฟเยอะไปหน่อยรูมันเลยกว้างนะเดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดรูหน่อยฮะ ถ้ารูกว้างไปปุ๊บอ่ะมัน อากาศมันเข้าเยอะเกินไปมันจะทำให้ไฟ มันไหม้ เยอะเกินไปฮะแล้วก็มันจะทำให้ถ่านนะ ไม่เป็นก้อนนะมันจะทำให้ถ่านเป็นเขาเรียก เป็นผง วิธีทำก็ไม่ยากนะ ถัง200ลิตรนะเอามาแล้วก็มาเจาะรูนะเจาะรูที่ตูดนะใช้อะไรเจาะก็ได้ครับใช้มีดก็ได้ใช้ตะปูก็ได้ครับผมเห็นไหม เจาะ เพื่อให้มัน ระบายอากาศได้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับวิธีทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็มาขุดหลุมนะทุกคนนะ ขุดหลุมลึกสักประมาณสัก10 เซนก็ได้ครับผม ก็พยายามขุดให้ กว้างๆหน่อยฮะ แต่อย่าให้กว้างเลยตูดถังนะ เดี๋ยวเวลาวางถังแล้วถังมันจะ สุดนะ ให้มันเล็กกว่าตูดถังสักหน่อยนึงฮะ ประมาณสัก10 เซนนะผม แล้วก็ แล้วเราก็เจาะรูด้านข้าง เพื่อให้มันระบาย อากาศนะ ระบายอากาศออก นี่ครับ เจาะสัก3รูนะฮะสัก2รู ก็ได้นี่ฮะ เจาะฝั่งนี้อีก เจาะประมาณสัก3รูนะผมตรงนี้อีกรูนึง นะ เพื่อให้มันระบายอากาศได้สะดวกนะ ไม่ต้องเอารูใหญ่มากนะพอประมาณนะขนาดนี้ พอระบายอากาศได้เพราะว่าเราจะเผาแบบว่า เผาจากข้างบนลงข้างล่างนะเป็นการเผาแบบ ไม่มีควันนะครับผมเผาแบบไร้ควันเลยครับผมแต่ถ้าเกิดเผาจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะแบบนี้มันจะมีควันนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะว่าจะทำยังไงนะขั้นต่อไป ก็หลังจากเจาะรูเสร็จฮะเราก็เอาถังขึ้นมาตั้งเลยฮะ เอาถังมาตั้งไว้บนรูนะ ตั้งไว้ให้ดีนะกะให้ดีให้มันเท่าๆกัน ดูนะมันจะมีรูระบายอากาศออกนะทั้ง3มุมนะ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็เอาฟืนมาใส่เลยนะทุกคนนะ แล้วก็เอาฟืนใส่เข้าไปเลยนะฮะแต่เราจะใส่แบบแนวตั้งนะผม ใส่แบบแนวตั้งนี่มันจะทำให้ มันระบายอากาศได้ดีนะมัน เวลามันดูดอากาศจากข้างบนลงข้างล่างนะอากาศมันจะได้วิ่งผ่านได้ง่ายนะ ถ้าเกิดเราใส่แบบแนวนอนนะ ใส่แบบแนวนอนเนี่ยมันจะไปปิดรูระบายอากาศข้างล่างนะครับผม ก็ใส่แบบแนวตั้งนะ เอาชิ้นใหญ่ๆใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวชิ้นเล็กๆเราก็ค่อยอัดเข้าไป ครับทุกคนตอนนี้เราก็ใส่ถ่านเราก็ใส่ฟืนจนเต็มถังแล้วฮะก็พยายามยัดให้แน่นที่สุดนะ ให้มัน มี ช่องว่างน้อยที่สุดนะครับผม มันจะทำให้เราได้ถ่านเยอะขึ้นนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราก็หาเศษหญ้าแล้วเอามาสุมเศษหญ้าแห้งแล้ว เอามาสุมให้เต็มตรงนี้นะแล้วเราก็จะจุดไฟ ก็ พยายามยัดให้แน่นนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราเอา เศษหญ้าขึ้นเลยครับผม เตรียมมาแล้วได้หน่อยเดียวเองเดี๋ยวไปเอามาอีกนะ เราก็พยายามเทเศษหญ้า ยัดมันเข้าไปในรูนะเศษหญ้าพยายามยัดเข้าไปในรูนะ มันทำให้ไฟติดง่ายนะ ทำให้ฟืนติดง่ายขึ้นด้วย เดี๋ยวผมจะไปเอามาอีกนะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็ใส่เศษหญ้าให้เต็มแล้วแต่ว่าเศษหญ้าพวกใบไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะเพราะว่ามันโดนฝนนะมันโดนฝนนะ ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลองดูนะเดี๋ยวตอนนี้ก็จุดไฟได้เลยครับผม เดี๋ยวนะผมหาไฟแช็กก่อนไม่รู้เอาวางไว้ไหน ตอนนี้เราก็จุดไฟแล้วทุกคนนะ พอจุดไฟเสร็จปุ๊บ เราก็เอาฝาถังมาครอบเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะติดหรือเปล่านะ ตอนนี้มันยังเป็นควันอยู่ฮะเดี๋ยวพอเศษใบไม้มันไหม้หมดแล้วมันก็จะไม่มีควันนะทุกคน ก็ไม่ยากนะเห็นไหม เดี๋ยวเราต้องเฝ้าดูประมาณสัก 10-15 นาทีนะดูว่าฟืนมันติดหรือยังนะทุกคน แค่นี้เองครับผม เดี๋ยวพอใบไม้มันไหม้เสร็จปุ๊บหรือว่าฟืนมันติดปุ๊บมันก็จะไม่มีควันแล้วครับผมตอนนี้มันก็ยังจะมีควันอยู่เพราะว่ามันจะมีเศษใบไม้ที่ยังเผาไหม้ไม่หมดนะ นี่เป็นการเผาแบบ ไร้ควันฮะคือเผาจากข้างบนลงจากข้างล่าง นะมันจะดูดอากาศจากข้างบนนะแล้วก็ถ่ายออกข้างล่างแล้วมัน ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเราหาเศษกิ่งไม้นะใส่เข้าไปอีกนะเพราะว่า ใบไม้มันน้อยไปหน่อย หลังจากผ่านไป10 นาทีแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็มาดูนะว่าฟืนมันเริ่มติดหรือยังนะ โอ้ตอนนี้เริ่มติดแล้วครับ ฟืนติดแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับไม่มีควันเลยครับผม ฮะ แค่นี้เองครับผม พอฟืนติดแล้วเราก็จะไปทำอะไรก็ได้ฮะกะเอาว่า ประมาณกี่ชั่วโมงฮะถึงจะมาดูก็อย่างที่ผมใส่ไป เอาฟืนใส่ไปมันจะเป็นฟืนแห้งทั้งหมดนะ แล้วก็ท่อนไม่ใหญ่มากก็คิดว่าน่าจะประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนะก็น่าจะเป็นถ่านแล้วครับผม ฮะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก3 ชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาดู นะ เดี๋ยวเรามาดูถ้าเกิดว่ามัน มันเป็นถ่านแล้วหรือว่ามันสุกแล้วก็คือว่าเดี๋ยว จะมาสอนวิธีการปิดเตาครับผม ก็ไม่ยากครับผมง่ายๆครับผมเห็นไหมครับ ไม่มีควันเลยครับผมทุกคนเห็นไหมครับ นี่เป็นการเผาแบบไม่มีควันนะ ใครต้องการเอาสูตรผมไปใช้ก็ เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมไม่ยากครับวิธีการทำก็ไม่ยากนะวิธีการทำเตาก็ไม่ยากครับผม นะ แค่นี้เองครับผมแต่ว่ารูมันกว้างไปเดี๋ยวผมจะหาอะไรปิดรูหน่อยครับก็เดี๋ยวอีก3 ชั่วโมงเรามาเจอกันนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะทุกคนนะ พอดีผมปิดเตาไว้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ามัน หายร้อนหรือยังนะ ก็ต้องขอโทษทีนะที่ตอนปิดเตาไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ พอดีแบตมันหมดแต่จริงๆการปิดเตาก็ไม่ยากนะ เราก็กะนะประมาณสัก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครึ่งนะแล้วก็ ลองมาเปิดฝามาเปิดตัวครอบมันดูนะ ว่าถ่านนะมัน สุกหมดหรือยังฮะ ถ้ามันยุบไปประมาณสักเกือบครึ่งถังเนี่ยก็คือว่าน่าจะสุกเกือบจะหมดแล้วนะก็ดูได้อีกวิธีหนึ่งนะ ก็จริงๆการปิดเตาก็ไม่ยากนะครับผม นะก็ยกที่ครอบออกนะแล้วก็เอาฝาเนี่ยมาปิดนะ ฝาเนี่ยมาปิด ปิดให้สนิทหน่อยนะ แล้วก็อีตรงกลางที่มันเป็นรูแล้วก็หาอะไรมาทับแล้วก็เอาดินนะ เอาดินขี้โคลนนะขึ้นมาปะ แล้วก็ขอบมันนะ ขอบมันก็จะ ยังไงมันจะเปิดขึ้นถ้าเกิดมันเปิดเยอะแล้วก็เอาไม้ทุบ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 นะ ก็ไม่ต้องทุบแบบว่าให้มันติดนะให้มันมีช่องว่างหน่อยนึงฮะ นะแล้วเราก็เอาดินนะฮะ เอาดินเหนียวนะยัดใส่เข้าไปข้างล่างนะนะยัดใส่เข้าไปตรง ที่มันมีรูนะฮะ ยัดใส่ครบรอบนะฮะ ส่วนข้างล่างนะ ข้างล่างเราก็จะกบนะ เอาดินกบ แล้วก็ เอาขี้โคลนนะ ผสมกับน้ำเละๆหน่อยฮะเอามาปะทับอีกทีหนึ่งครับผม แค่นี้ครับก็ไม่ยากครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะ มันก็ จะดับแต่ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ดับนะก็คือว่าแล้วเกิดว่าเราเอามือ มาลูบๆที่ถังดูถ้าเกิดว่า2 ชั่วโมงแล้วถังมันยังร้อนนี่ก็แสดงว่า มันต้องมีรอยรั่วตรงไหนสักจุดหนึ่งครับถ้ามีรอยรั่วก็คือว่า ถ่านมันก็จะไม่ดับนะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานก็มันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าไปเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันดูนะทุกคนนะ อ่ะว่ามันจะเป็นถ่านหรือมันจะเป็นขี้เถ้า อึ๊บ ดูมาดู โอ้ ทุกคนนี่ไง เห็นไหมครับ เป็นถ่านนะ นะฮะ ดู เป็นก้อนสวยเลยครับผม เป็นถ่านหมดเลยฮะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เทถ่านออกแล้วนะทุกคนนะ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะทุก ที่ตอนที่ผมมาปิดอะก็คือถังอะมันรั่วด้วยแล้วผมไม่เห็นนะ แล้ว คราวนี้อีกชั่วโมงหนึ่งผมเลยเดินมาดูฮะว่า มันใกล้จะหายร้อนหรือยังแต่พอเอามือมาจับดูมันยังร้อนอยู่เลยโอ้โหก็คือหันมาดูข้างล่างก็มีรอยรั่วข้างล่าง ก็ทำให้ถ่านหายไป ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะทุกคนแต่ก็ยังดีนะก็ยังได้ถ่าน ก็ยังเยอะพอสมควรอยู่นะเป็นไงก้อนสวยๆอย่างนั้นเลยครับทุกคนเห็นไหม นี่เป็นถ่านหมดแล้วนะนี่นะ เป็นก้อนสวยแล้วครับทุกคน เห็นไหมก้อนสวยๆอย่างนั้นเลยทุกคน ก็ถังหนึ่งมันก็จะได้ประมาณนี้ครับประมาณ ถังหนึ่งนี่มันก็จะได้ประมาณเกือบๆกระสอบหรือบางครั้งถ้าเกิดว่า เรา อัดฟืนดีๆมันก็ อาจจะได้เป็นกระสอบแล้วนะ อันนี้ผมก็จะอัดแบบไม่ถึงกับแน่นนะอัดแบบว่า หลวมๆนะพอดีได้ฟืนมาน้อย ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควร ก็ใครอยากเอาสูตรผมไปใช้ฮะก็ได้เลยครับผมก็บอกทุกๆขั้นตอนแล้วในคลิปนี้แหละครับผม เผาไว้ใช้ก็ได้นะ เผาไว้ขายก็ได้นะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะ หาถุงมาเก็บฟืนกันนะทุกคนนะ รู้สึกว่าท้องฟ้าครึ้มๆอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องรีบมาเก็บก่อนนะ ก็ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะว่าผมจะพาไปทำอะไรนะทุกคน ก็ฝาก ติดตามฝากกดติดตามนะฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่อง KKK Channel นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคน เกือบเต็มกระสอบเลยทุกคน นี่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีรอยรั่วนะ ถ่านน่าจะได้เต็มกระสอบนะ อันนี้ก็จะใช้เวลาเผาแค่3ชั่วโมงนะทุกคนนะเร็วมากเลยครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นถ่านถ้าเกิดว่าเป็นฟืนที่ว่าแห้งๆนะ3ชั่วโมงได้ถ่านแล้วครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟืนที่ว่าสดๆก็คือจะใช้เวลา 10-12 ชั่วโมงครับผม